ของเพื่อนๆชาวธาตุไฟ เมษธนูสิงห์ อืม ขึ้นเหมือนกันเลยอะเปิดออกมาก็ บางท่านบางรายโฟกัสที่การงานการเงินอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำงานทำมาหากินดีกว่า หรือบางท่านบางรายจะมีการได้พบเจอกันนัดเจอกันที่ตามร้านอาหารเครื่องดื่มของเหลว หรือไม่ก็สถานบันเทิงอะไรอย่างนี้นะ บางท่านบางราย ว้าว The Sun ขึ้น ก็จะได้มีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆนะคะ หรือบางท่านบางรายก็ ใช้ธรรมะศาสนาเข้าช่วยฮีลใจ หรือไม่ก็ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปออกกำลังกายโยคะอะไรอย่างเงี้ย ฟิตเนส หรือว่า ใช้ธรรมะหรือธรรมชาติบำบัดอะไรก็ได้ ดวงความรักของเพื่อนๆชาวธาตุไฟ ก็ต้อง ระวังเกี่ยวกับพวกที่ เป็นเดวิลชอบเปลี่ยนคู่นอนชอบแบบว่าเออเรื่องแบบสิบแปดบวกไม่ได้จริงใจกับเราสักเท่าไหร่ ก็ระวังไว้ด้วยนะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าเพื่อนๆกับเขามีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันเขาก็แบบเสพติดอะ มันตัดคุณไม่ได้มองเหมือนว่าเขา กำลังคิด วางแผนอะไรนี่แหละ ทำเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บางท่านบางรายมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าหรือไม่ก็เพื่อนๆชอบไปเล่นกีฬา ตกปลาไหม หรือไม่ก็ไปเที่ยวพักผ่อน มีการหัวดื้อหัวรั้นทิฐิอีโก้ใส่กัน ไม่ยอมกัน บางท่านบางราย ตอนนี้ดูเหมือนกำลังตัดสินอะไร มีการตัดสินอะไรอยู่ เพื่อนๆบางท่านบางรายเนี่ยที่ ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์หรือว่าใช้ธรรมชาติบำบัดนี่นะ มองเหมือนตัดจบกับความรักไปแล้วฉันอยู่อย่างนี้ดีกว่าสบายใจดี แต่ถ้าเพื่อนๆที่กำลังดิวกับพวกที่เป็น เดวิลชอบเปลี่ยนคู่นอนอะไรอย่างนี้นะก็อยากจะให้เพื่อนๆ โฟกัสที่งานของเพื่อนๆดีกว่า จะได้ไม่หลวมตัว ทำในสิ่งที่พลาด เดี๋ยวจะได้ได้เดี๋ยวจะได้มีความชัดเจนอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้มีการคิดตัดสินใจชัดเจนแล้วก็มีการประกาศผลอะไรนี่แหละ แต่เรื่องราวของความรักมองเหมือนเพื่อนๆ ที่ ใช้ธรรมะเข้าขัดเกลาหรือใช้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยเพื่อนๆ จบไปแล้วไม่เอาแล้ว เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะ ถ้าอะไรดีเก็บไป แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้ใหม่ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องนะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน สำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ